สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์นำแม่มิลาพี่น้อง ลุ้นลาวสตาร์วันที่ 22 เนาะจ้ะ ของวันที่ 21 เพิ่นออก 762 บน 48 ล่างนะจ้ะเด้อ 62 บน มีแต่ 72 เนาะพี่น้อง นี่น่าสิออกตัวนี้เฮาแน่นี่แหม นี่แหม น่าสิออกตัวนี้นะนี่แหม <laughs> พี่น้องว่าบ่นี่แหม เพิ่นออก 762 ของแม่มิลามีแต่ 72 เนาะจ้ะ 48 อันนี้สูตรคำนวณบน เข้าได้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามันไปเข้าอยู่ล่างเพิ่นเนาะ เพิ่นออก 48 ล่างว่าซั่น ของแม่มิลาบ่มี 48 ล่างของเพิ่น บัดสูตรบนบัดเข้าล่าง อันนี้บัดน่าจะมา 72 เนาะพี่น้อง เข้าวิ่งรูดบนล่างที่ 4 เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นออก 48 เนาะ จัดไว้ 3 กับ 4 3 บ่มี มีแต่ 2 พี่น้อง เข้า 48 เข้าตัวนี้แต่เป็นตัวกลับ แต่ว่าสูตรคำนวณบนไปเข้าล่างเพิ่น เอามาลุ้นต่อของวันที่ 22 กันจ้าพี่น้อง ชมฮานอยเป็น เข้าไปชมฮานอยเด้อจ้ะเด้อ ฮานอยปังปังพี่น้อง สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินฮานอยเข้าดีคัก เอาลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะ สังเกตเบิ่งเลขหลักหน่วยจ้ะ สังเกตเบิ่งเลขหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นออกบ่าย 3 45 นาที สูตรคำนวณบนหลัก 10 หลักหน่วยจ้ะ หลัก 10 หลัก 10 ได้ 8 ได้ 2 ได้ 3 อันนี้ล่าง หลักหน่วยได้ 6 7 8 พี่น้องสังเกตเบิ่งหลักหน่วยเป็นตัวเดียวกัน 86 87 36 38 36 38 ลุ้นเบิ่ง แม่มิลาจับให้สี่คู่ วิ่งรูดบนล่างจ้ะ วิ่งรูด บนล่างอยู่ที่ 8 ชนกันอยู่แบบนี้ 8 8 ล่างอันเดียวกันหมดพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเอาหยังใส่ให้พี่น้อง เอา 7 เนาะ เอา 8 กับ 7 นี่ล่ะ วิ่งรูดบนล่างที่ 8 กับ 7 จ้ะ สูตรคำนวณล่างหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 8 ได้ 4 ได้ 2 ถ้ามาจากเลขออกล่างก็จะได้แบบนี้ ถ้ามาจากเลขออกบนก็จะได้แบบนี้ หลักหน่วย 6 7 8 ว่าซั่น 86 ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ 86 87 เอา 88 ตรงนี้ 88 ต้องเอาเบิ้ล เบิ้ลบ่มาดนเด้ ส่วนมากมันจะเบิ้ลหน้าเนาะ 26 26 ตรงนี้จ้ะ 28 คือกันเด้อจ้ะเด้อ เป็นเลขที่ชน บ่ให้ซื้อ บ่ให้เชื่อ บ่ให้มักดอกพี่น้อง ลุ้นเบิ่งมื้อนี้มันสิเป็นจั่งซี้ มี 8 มี 2 อันนี้ก็มี 8 มี 2 อันนี้ 3 อันนี้บัด 4 บัดนี้ ล่างบัด โอ้ อันหน่วยบัด 6 7 8 พะนะ อันเดียวกัน ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ลุ้นเบิ่งในมื้อนี้ก่อนก็ได้ บ่ซื้อบ่เชื่อบ่เป็นหยัง เพราะว่าลุ้นเบิ่งว่ามันจะมาบ่ นี่ คู่นี้สิมาบ่ 8 7 นี่ก็งาม 86 ก็งาม เบิ่งแหน่ ชนกันอยู่แบบนี้ เอาพี่น้องชมฮานอยเป็น เข้าไปชมฮานอย ฮานอยปังๆ เด้อจ้ะ เข้าไปชมเบิ่ง แม่มิลาจะเอาลาวสตาร์ลง เอาฮานอยลง ลาวพัฒนาลงให้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับของวันที่ 22 เนาะจ้ะเนาะ เอาเฮงๆ ปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า